ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้เรากลับมาทำคลิปแล้วนะฮะ หลังจากห่างหายไปนาน เพราะว่า ไมค์แม่งช็อต กว่าจะแบบนะ ว่างไป หาซื้อไมค์ใหม่ก็ สักพักหนึ่งเลยกันกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็วันนี้จะมากับ กิจกรรม ไม่ใช่กิจกรรมโปรโมชั่นนะฮะ แลกเชลอีกแล้วนะฮะ ก็ ทั้งหมดเนี่ยมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ก็จะได้ เก้าสิบ ล้าน แล้วก็อะไรเนี่ย Lucky Valentine ยี่สิบ ชิ้น เป็นสุ่มเงินมั้ง แต่ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่มั่ง ได้มา ยี่สิบ กล่อง แล้วก็มีนักเตะ แอล พี นะ ห้าสิบ ชื่อ แล้วก็ อี ซี Best ห้าสิบ รวม World Best Legend นะฮะ หนึ่งใบ มีแคปซูลด้วย สิบแปด สองชิ้น เอ่อ คูปองส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กับนักเตะทุกปีเลยนะฮะ หนึ่งชิ้น แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ นักเตะ พี แอล พี Best สองร้อย นะฮะ บวกสองถึงบวกห้า สองชิ้น ก็ ไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับการแลกเชลครั้งนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ หนึ่งครั้ง หนึ่ง ไอ ดี ก็โปรโมชั่นจะหมดวันที่ สิบแปด นะฮะ ก็อย่าลืมเติมกันด้วย ก็เดี๋ยว อันนี้ไม่น่าเกี่ยว เดี๋ยวไปเปิดอันนี้ก่อนเลยฮะ นักเตะ พี แอล พี บวกสองถึงบวกห้า ใบแรก ปึ๊บ อือ
No.
อิงโกเมนเนสมาติเนส เออ บวกสอง ห้าล้านนะฮะ ใบที่สอง ไป อือสิบล้าน
Okay.
ห้าล้าน สิบล้าน สิบห้าล้าน เอ่อ ไป นักเตะ แอล พี ท็อป ห้าสิบ นะฮะ ก็เดี๋ยวคัดสักหน่อย สองตัวพอ ปั๊บปั๊บ ปึ๊บ จังหวะนี้ ตูเล่ เมกาโด ต้องมา ปั๊บ อือ วาเลนเซียวะ สิบแปด ล้านนะฮะ ก็ไม่แย่ ไม่น่าเกลียด ถือว่าก็ดี มั้ง <laughs> แล้วก็ใบสุดท้ายนะ เป็น อี ซี Best ห้าสิบ ฮะ รวม World Best Legend ก็ โอกาสที่จะได้แบบ World Best Legend นี่แม่งน้อยมากนะครับ เปอร์เซ็นต์ ก็ ปั๊บ นี่คือนี่ไง คิมมิด ตัวนี้แบบ โหดมากเลยนะ พี อี ซี เนี่ย แบบถ้าใครหาบวกห้ามาใช้ได้เนี่ย บอกเลยแนะนำนะฮะ ถือว่าแบบทีเด็ด ทีเด็ดเลยสำหรับแบ็กซ้ายตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมีกล่องนี่ อ่า Lucky Valentine นะที่ได้มา ยี่สิบ กล่องก็ โอ้โห สุ่มเงิน เจ็ดแสน หนึ่งล้าน สามล้าน ห้าล้าน เจ็ดล้าน มันไม่เจ็ดล้านหรอก มัน หนึ่ง เอ็ม เจ็ดชิ้น เออ ก็เจ็ดล้าน แล้ว สิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม แล้วก็ หนึ่งร้อย เอ็ม นะฮะ ก็ ไป ลุย เจ็ดแสน ใบแรก สาม เอ็ม มาวะ ถ้าแบบ เจ็ด เอ็ม ออก ออกบ่อยๆนี่ก็ดีนะ เออ สาม สาม เอ็ม ออกรัวๆเลย สามใบ เออ สี่ใบเข้าไปแล้ว สำหรับ สาม เอ็ม ห้าไปแล้วนะฮะ ทั้งหมดกี่ล้านแล้วเนี่ย สิบห้า ห้าล้าน โอ้โห ทำไมออกแต่สามล้านวะ อ่า เจ็ดแสนมาวะ บ่นเยอะ เจ็ดแสนมาเลย แย่ เออ หนึ่ง เอ็ม ป๊าบ หนึ่ง เอ็ม
แล้ว
สิบเอ็ดใบนะฮะ ยังแบบไม่มีแบบ การ์ดที่มากกว่าสามล้านออกมาเลยเนี่ย แล้วก็ หลังจากหมดสามล้านแม่งก็มีเจ็ดแสนกับ หนึ่ง เอ็ม รัวๆ แล้วก็เจ็ดแสน เอ้ย มาว่ะ สิบ เอ็ม ว่ะ อื้อหือ ตั้งนานเพิ่งจะโผล่ออกมา นอกนั้นแบบ เอ็ม เดียว สาม เอ็ม เจ็ดแสน รัวๆเลย แต่ก็นะ ของฟรีครับ อย่าไปซีเรียส เฮ้ย มันก็ฟรี ไม่เชิงฟรีนะ เราก็เติมตังค์ เติมตังค์แรก
ไปเปล่า
แย่ๆ เออ ได้แต่แบบ นะ แย่มาก ก็ หมดแล้วฮะ ยี่สิบ กล่อง ถามว่าคุ้มไหมก็โอเคนะ สำหรับ กิจกรรมแลกเชล เดือนนี้นะ เดือนเมษาก็ คุ้มอะ คุ้มไอ้ตรงกล่องอันเนี้ยแหละ ที่ว่าแบบเปิดได้เงินให้มาตั้ง ยี่สิบ กล่อง ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยก็ ก็บ๊ายบายฮะ จุ๊บๆ แล้วเจอกันครับ